ตอนนี้เราซื้อ กรองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเขียนว่า Toyota Lexus นะครับ ก็เป็นกรอง แอร์ Fortuner นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เปลี่ยน กรองแอร์ Fortuner กันนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ จัดไปไฟกระพริบ นี่ครับอันเก่า อืมมันเป่าไม่ได้แล้วครับ เละครับ ขึ้นราด้วยครับ เศษใบไม้เข้าไปอยู่ ก็เสร็จสิ้นกระบวนการ เปลี่ยนกรอง Fortuner เป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณครับ ตอนนี้เรา กำลังล้างอัดฉีดอยู่กับ Wave Wave เราก็ล้างนะครับ ร้าน หม่องไปยางล้างรถนะครับล้างโดยเจ๊น้อยนะครับ ขัดเงาวับครับ คันละหกสิบบาท ใช้บริการได้ครับ ขัดกริป ขี้ดงขี้ดินไม่มีครับยิงกระจายหมดครับ อันนี้ Wave ทำลูกลูกห้าแปดนะครับ คันนี้นี่รู้สึกว่า วิ่งไปน่านเชียงลงเชียงรายมาแล้วนะครับ นี่ครับ ออกทริปต้องต้องสาย Wave เลยครับ สายลาดลาดลีครับต้อง Wave ครับแต่งลูกห้าแปด นะครับ แล้วก็จะมีตะแกรงหน้าไว้รับของนะครับแล้วก็เปลือยหน้าอกนิดนึงนะครับ แล้วก็แร็ก จับของสัมภาระนะครับ ก็ออกทริปได้แล้วครับ สาย Wave ไม่ยุ่งยากครับ มีน้ำมันตบเกียร์แล้วก็ไปได้ หกสิบบาทครับ ขัดเงาขัดยางล้อดำวับ ดังใจหวัง อยู่กับหม่องไรเดอร์เก้าเก้า นะครับ อย่าลืมนะครับ หม่องไปยางล้างรถนะครับ สามหนึ่งห้าหมู่สี่ ตำบลยางหัก อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี เบอร์โทรอะไรเจ๊
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดเก้าสี่สี่
เจ็ดเก้าสี่สี่
หกเก้าสาม
หกเก้าสามนะครับยินดีให้บริการครับผม มีห้องรับรองด้วยนะครับ ใครที่มาล้างรถก็ เชิญได้ครับ ฟรี Wi-Fi Get more out of life coffee นี่ครับ ก็ ดื่มกาแฟกาแฟได้ครับ อันนี้เป็นมุม ขนม มีเด็กติดตามมาก็มีขนมลูกกวางนะครับ มี สาหร่ายนะครับกรอบกรอบนะครับโอวัลตินกาแฟ three in one นะครับ หรือจะเป็นกาแฟชงนะครับ ก็มีขนมปัง นะครับเราบริการเต็มที่นะครับ ก็ มีหนังให้ท่านดูนะครับ แล้วก็มีโซฟาให้ท่านนั่งนะครับ มีระบบปลั๊กไฟให้ท่านเสียบเล่น ยูทูบเบอร์ สบายๆ มีหมาให้ท่าน ได้ยินเสียงเห่าโดยมาเฟีย นะครับ เป็นผู้คุมย่านนี้ แล้วก็ มีเงาะให้ท่านกินนะครับ เงาะที่นี้จะ แกนแกนลูกเล็กครับ แต่ว่าหวานอร่อยนะครับ จากหลังบ้านของพ่อตานะครับก็ประมาณนี้ครับผม ก็เรียนเชิญได้ครับ ท่านใดที่ไม่มีเงินสดพกมาไม่ต้องกลัวครับ เรามีแม่มณีให้ท่านสแกน นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ